แม่นะสัว
แม่แม่เอา แม่แม่
มาแล้ว
ไฟไฟไหม้เฮือนตัวนี้แม่ แม่ แม่ แม่ป้าไฟไหม้เฮือนตัวนี้
ยาย
ไป ไปเอาน้ำมาดับไปแม่ไปแล้วแล้วน้ำแม่ แม่ แม่ เร็วๆได้เป็นอย่างแน่ แล่เร็วๆก็ได้เป็นอย่างแม่แม่ป้า
เตือนไทยบ้านเนี่ยเตือนไทยบ้าน
แม่ป้า ไฟไหม้จ้าซอยแน่ ซอยแน่ไฟไหม้เฮือนบ้านหน้าจะซอยแน่ ซอยแน่จ้า
เสียงอีกขึ้นเอะเอาไว้ไว้
ซอยแน่จ้าไฟไหม้เฮือนบ้านหน้าจะซอยแน่
เฮ้ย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  ไฟไหม้เฮือน
ซอยแน่จ้า
เฮ้ยเฮ้ยไปหาน้ำมาลูก
ตัวนี้พ่อ
พ่อผู้เรียนยังแล้วล่ะ
ไฟไหม้เฮือนบ้านหน้าจะซอยแน่
เป็นอะไร
แม่ไฟไหม้
เอาลูกเกิดขึ้นเป็นอะไรนะลูกฮะ จะไปใกล้ไฟนะลูก มาหาน้ำมาลูกไป
ไหวบ่นี่เหือ
เซม ไปเรียกรถดับเพลิงมาลูกไป
ไปละ
ซอยกันลูกซอยกัน
เกิดมาว่างไปหนาบ้าน
มันเกิดขึ้นได้จังไหนเนี่ยฮะ
วันนี้ เป็นอย่างบ่เป็นอย่างบ่ วันนี้เป็น หน้าเป็นอย่างบ่นี่
อย่าบอกมาลูกอย่าบอกมาอย่าบอกมา
ว่าเป็นยังจ้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้
เอา มาซอยเพิ่นว่าแม่นซอยมึง
หนูก็อุตส่าห์เรียกร้องความช่วยเหลือเป็นเพื่อนไงคะ
ไม่เบิดแล้วแม่
หนูเห็นมันไฟใหม่แล้วมันว่างอยู่หน้าบ้านแล้วมันงามหนูก็ได้ถือมา
เสียดาย
จ้าเสียดายแทนเพื่อน
ผู้ใดเป็นอีหยังไงบ่ลูก เอาว่ามีผู้ใดเป็นหยัง
ไปซอยไปเอิญคนทำไมอ้าย
โอ้ยมาแล้วพ่อบ่ท่านดอกแค่มันใหม่ได้ไหน เอ้า มันเป็นไปบ่ได้เพื่อนอยู่ซื่อๆสิมีไฟใหม่ เพื่อนหมู่เจ้ามันแปลกๆอยู่เพื่อนกับบ่ท่านไอ้เก่าเพราะสิไฟใหม่ ไฟก็สงสัยแล้วล่ะ ว่ามันใหม่ขึ้นมาได้จังไดกันฮะ
ไม่บ่เหลือแล้วแม่
ใหม่มาแล้ว
คุณสมัคร เฮียนเฮา เฮาก็บ่เคยมีศัตรูทางใด
เฮ็ดจังไดล่ะเฮ้ยเฒ่า
เป็นผู้ใดมาเผาเฮียนเฮา
ลูกเต้ากับแห้งหลายนี่อยู่เฮือนหลังนี่ สิพากันไปอยู่จังไดนี่ฮะ
นั่นแล้วพอ
จังไดล่ะแม่
เด็กน้อยสุนีสุเหรียญไฟเตี่ย
แม่จ๋า
แล้ว
แม่บ่ต้องย่านอย่างเด้อ เดี๋ยววันนี้น่ะ สิพาแม่ไปอาศัยอยู่กับหลวงพ่อก่อน
วันนี้
พอประทังชีวิตเขาไปก่อนเด้อแม่
วันนี้วันหน้า อย่าว่าจังสันลูก
อดเอาเด้อแม่
เอา ค่อยว่าสิเอาลูกเต้านี่ร่วมทำแบบนี้ไปอยู่เฮือนเฮาสัวข้าว เจ้าสิว่าจังไหน
เท่าซัก ข่อยว่าดีคือกันนั่นละ เฮือนเฮากับบักใหญ่บักโตหนึ่งอายุเบิดนี้มันมีห้องว่าง หลายห้องอยู่เท่าไปอยู่น้ำกันนี่ล่ะเนาะลูกหลานเนาะเนาะแม่
วันนี้วันหน้า ไปอยู่น้ำพอเนาะลูกเนาะเฮือนกับบ่ กับบ่หลังใหญ่ดอกกับพ่อได้อยู่น้ำกันอยู่ย่ามจังสี่ซอยเหลือกันเนาะลูก
แม่แล้ว
ดีก็ไปอยู่วัดจากไอ้คนได้ลูก
เพื่อนเฮาน่ะมีตั้งหลายห้อง
เฮามีพี่มีน้อง ไปอยู่น้ำพอสักคน
ขอบคุณจ้าพ่อ
ไม่เท่า มันเป็นยังไงล่ะมันเป็นไปแล้วกะ ทำใจสักก่อนตัวไปลูกมีอย่างค่าตินค่ามือกับไปเก็บเอาไหนมันเอาได้กับไปเอาเด้อลูกไปผมได้ไปเพื่อนพอสักก่อน
เหลือแต่ศาสตร์เท่านั้นสุภาพ
เท่าซัก
เป็นแต่อีตัว
ข่อยว่า
ไปยัง
แม่เป็นยัง
ไม่หยังนั่นนี่
เกือบเสียขางเรื่องแหละ
ใส่
นั่นแล้ว สวยเห็นปะ
โอ้ย
ผียำน้ำไว้กระทั่งแลนหาช่วย
เอาจังสี่เอาจังสี่แม่ว่า ผู้ใดบ่มีกางเกงในผู้ใดบ่มีเสียใน เดี๋ยวแม่สิให้พอซักนั่นไปประกาศ ลงเฟซว่าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ขอบพระคุณหลายๆเจ้าค่ะ
ว้าย เพิ่นสิมาได้มาซอยเหลือเนาะลูกหลา
แบบนี้มันบอกแต่ภูมาซอยมาเหลือดอกขาดเหลืออีหยังพี่น้องเขาสิมาซอยบ้านเฮาบ่แรงน้ำใจเอาในเมื่อมันเกิดเหตุจังซี่แล้วเอาก่อนเอ้ยพาลูกพาเต่าไปอยู่เพื่อนน้ำกันบ่อึดบ่อยากหยังดอก
ขอบคุณหลายๆคุณศักดิ์
สิไปสิมานี่มันพ่อได้หาสู้กันกิน
บ่เป็นหยังดอกแม่อ่อน
ถ้าหากว่าเลือกตั้งเที่ยวไหมนะ คุณศักดิ์ได้เป็น ผู้ใหญ่บ้านแน่นอนเลยใจดีปานนี้
โอ้ยข่อยบ่คืนฮอดป่านนั่นดอกตั้งแต่ข่อยบริหารเมียข่อยสองคนข่อยก็ยากอยู่เสียอย่าไปบริหารคนเบิดบ้านได้จังไดไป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 ลูกไปพากันเตรียมตัว
อย่าคิดอหยังหลาย
เกษมเอ้ย
ใดที่ซอยกันได้
พากันดูแลน้องนะลูก
ซอยกันนั่นล่ะ
ขอบ
อันใดขาดเหลือกระเบิงกันนะลูกเด้อ
ครับพ่อ
ขอบคุณแม่กับพ่อหลายๆเด้อจ้า
มันเหลืออย่างบ่
ซอยกันยามลำบากจังสิล่ะลูกไป
ปลาเทาข้าจังสันเฝ้าไปติดประกาศ ให้คนมาซอยเหลือ อันใดมันบ่มีก็ได้เพิ่นมาเอามาให้เนาะเฒ่าปะ
จังสันตัวเถ่าเอ้ยซอยเหลือกันจังสันตัวไปลูกไป
วันหน้าไปเบิ่งของก่อนเด้อแม่เด้อ
ไปเอาสิ่งเอาของอันใดเอาได้ก็เอาอันใดเอาบ่ได้ก็ปล่อยถิ่มเด้อเถ่าเด้อ
ปลาลูกลาบัดนี้
ไปไปลูกไป
เราต้องไปอาศัยวัดอยู่แล้วล่ะลูกหลา
จ้าแม่
มาบัดนี้เกี่ยวเขาคอยนางนองแม่ลูกของทวินหา เขาเหลืองเต็มในนากะบอมีกัวยัน คอยตาวันสิมาช่วยใจหนหวยยังบ่อยู่ขาดแม่หนูคือจังมา มองดูฟ้าเป็นห่วงนาง ละมองดาวไทยดาวสร้างคือน้องพี่ยืนเฮียงกัน เบิ่งดนดนซ้อมมัน ดังรูปฉัน นอนเฮียง นอง
เป่าไปเถอะเท่าป้า
คำแล้วนกกาบินกลับรังพี่ยังเข้าอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเขียวหน้าเขียวก็ยังไม่มีเอวบางโธ่เอ๋ยแล้วใครจะมาขอฟังพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงไปอย่างพี่ยืนคำควรคนเดียว เลี้ยวหาน้องสายตาเมียนมองแนมจ้องกับบาเห็นกระทะเสียงเสียวเสียงเจ้าดังคนยืนอยู่ต้นไทรห่มจำป่าเงาอุรากินมามันเสือเธอไปแล้วละลืมคนคอยอยู่ขาไปนักนักหมูตาตั้งนางคอย คอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจเจ้าจากไปแล้วแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยไอ้ตู้เป็นผู้ทุกวันฉะไหนเธอลืมกับมันจากกันเหมือนตายทางเป็น เห็นคุณค่าบ่นอเจ้าหน้าแฟนเจ้าไปอยู่หรือเป็นเอวสู่ลืมส่องปองทางคิดทอดแม่ดอกกระถิน